สวัสดีค่ะ เพนนะคะ จากค่าย kiddorecords ค่ะ และนี่คือ Music Inspire by MixMagazine ค่ะ เพนชอบฟังแนวเพลงป๊อปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้กำลังอินกับ R&B ค่ะ ศิลปินที่อินมากๆ ช่วงนี้ก็คือโอลิเวีย ดีนค่ะ ชอบเพลง Dive มากๆ ค่ะเท้าความก่อนค่ะว่าตอนนั้นเป็นช่วงประมาณม.5 ค่ะ ที่เป็นช่วงล็อกดาวน์เป็นช่วงโควิด เรียนออนไลน์ค่ะ ตอนนั้นอยากทำ YouTube เพราะว่าชอบร้องเพลง แต่ว่าเล่นกีตาร์ไม่เป็น ว่างๆ ก็เลยฝึกเล่นกีตาร์แล้วก็เริ่มจากการลง Reels ใน IG ให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วสักพักก็ค่อยขยับมาเป็น YouTube ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำอะไรใหม่ๆค่ะ ช่วงล็อกดาวน์เพราะว่าว่างพอดีก็เลยลองทำดู แต่ว่าพอลงไปมันดันเป็นไวรัลค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเซ็นสัญญาในค่ายเพลง kiddorecords ค่ะ แล้วก็ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ค่ะ จริงๆ ตอนนั้นมันเป็นคำถามที่ยากมากๆสำหรับเพนอยากจะเป็นศิลปินยังไง อยากทำเพลงของตัวเองออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่ทำได้ดีก็คือการนำเพลงที่มีอยู่แล้วเอามาแบบดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นของตัวเอง ก็ได้ลองแนวเพลงหลาย ๆ เพลงอย่างเพลงเศร้ากึ่งกึ่ง R&B เพลงแอบชอบเพลงรัก ถ้าเกิดถามตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงป๊อป easy listening เป็นหลักค่ะ จริงๆ ตอนนั้นไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นนักร้องเลยค่ะ เพราะว่าถึงชอบร้องเพลงแต่ว่ารู้สึกว่าการเป็นนักร้องเนี่ยมันไกลตัวมากๆสำหรับเพนในวัยม.5 ค่ะ ภาพในหัวคิดว่านักร้องเขาน่าจะแบบอยู่ในห้องอัดทั้งวันหมกมุ่นกับการทำเพลง หรือว่าแบบต้องน่าจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ พอได้มาอยู่ในวงการ ก็รู้สึกว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆค่ะ ก็จะมีช่วงทำเพลงค่ะที่ก็อยู่ทั้งวันแต่เคยไปอัดเพลงที่ไกลมากๆค่ะ แล้วก็กลับบ้านแบบตี 2แต่ว่าทุกครั้งที่อยู่ในห้องอัดรู้สึกมีความสุขนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวสไตล์การอัดก็จะเป็นคนที่อัดจนกว่าจะไม่ไหว เพราะว่าชอบให้มีแบบเผื่อเลือกดีกว่าขาด <laughs> เป็นคนชอบทำ activity ค่ะ ชอบที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ชอบเล่นเกมค่ะ บอร์ดเกม Nintendo อะไรอย่างงี้ชอบเล่นมากค่ะ บอร์ดเกมที่เล่นล่าสุดคือหนูชีสค่ะ ไม่แน่ใจว่ารู้จักกันไหม เป็นแบบเกมจับหนูที่ขโมยชีสค่ะ <laughs> ลองไปเล่นดูได้นะคะ สนุกดีแล้วก็ Nintendo เกมที่เล่นล่าสุดเล่น Mario Kart ค่ะ คิดว่าเล่นเก่งระดับหนึ่งแล้วกันค่ะ <laughs> มั่นใจอยู่ระดับหนึ่งก่อนหน้านี้ชอบไปเล่นของคนอื่น แต่ว่าล่าสุดเพิ่งซื้อมาเป็นของตัวเอง แล้วก็เลยพยายามที่จะเล่นจนเซียนค่ะ เพนเป็นคนพยายามที่จะฟังเพลงไทยเยอะๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเราได้สำรวจตลาดไปในตัว แล้วก็พอฟังเพลงไหนแล้วก็จะไปไล่ดู song credit ค่ะว่าแบบใครทำอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเราชอบมากๆ ก็จะแบบเอามาคุยกับทีมที่ค่ายค่ะว่าเฮ้ยชอบเพลงนี้มากๆ อยากร่วมงานกับเขาจัง อัลบั้มล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปใช่ไหมคะ อัลบั้มแรกในชีวิตชื่อว่าเพ้นท์ค่ะจริงๆก็ได้มีส่วนร่วมในหลายๆขั้นตอนเลย มีเพลงหนึ่งที่ได้มีโอกาสแต่งเองทั้งเพลงเป็นครั้งแรกค่ะ ค่ายอยากให้เพ้นแต่งเพลงเองมานานแล้วค่ะ จริงๆก็มีเขียนไว้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจในเพลงที่ตัวเองเขียนเท่าไหร่ค่ะ ไหนๆเราก็จะมีอัลบั้มแรกในชีวิตแล้ว ก็ถ้าเกิดมีสักเพลงหนึ่งที่ได้ปล่อยออกมาในฐานะเพลงที่เพ้นแต่งเองก็น่าจะแบบเป็นของขวัญให้แฟนคลับได้ดีค่ะ ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้ ต้องเล่าก่อนว่าเพลงนี้เกิดมาจากตอนนั้น นั่งเล่นกีตาร์อยู่ค่ะ กะว่าจะ cover เพลงที่ห้องนอนค่ะ แล้วก็เปิดทีวีเอาไว้ แล้วเวลาที่เราไม่ได้แตะทีวี มันจะมีภาพแบบ display ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วตอนนั้นมันเป็นภาพของดาวค่ะ ดาวเต็มท้องฟ้าเลยตอนมืด อยากแต่งเพลงเกี่ยวกับดาว ก็เลยขึ้นมาเป็นท่อนแรกค่ะ ว่าดาวดวงเล็กที่มีประกายอยู่ล้านดวงค่ะ ทั้งเนื้อเพลงทำนองออกมา มันไหลออกมาหมดเลยค่ะ แต่งมาได้จนเกือบจบเพลงในแบบเวลาแป๊บเดียวค่ะ จริงๆ อัลบั้มนี้ตอนแรกจะออกมาเป็นมินิอัลบั้มค่ะ พอคุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดรวมเป็นอัลบั้มเต็ม แล้วก็เอาตั้งแต่เพลงแรกมารวมเลย น่าจะแบบเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนคลับได้ดีค่ะ แต่ว่าพอมันรวมตั้งแต่เพลงแรกใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดปัญหาว่าแบบพอเพลงที่ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเอามารวมเป็นอัลบั้มเดียวกัน มันก็จะแบบมีความกระจัดกระจายใช่ไหมคะ ปัญหาก็คือจะแบบเชื่อมโยงทุกเพลงยังไงค่ะ ก็เลยมา discuss กัน พอลองเอามาเรียงกันแล้วมันเหมือนมีแบบบางอย่างที่เชื่อมกันนะคะ มันมี mood อะไรที่คล้ายๆกัน อาจจะได้น้ำเสียงของเพ้นท์ที่มาในโทนเดียวกันด้วยค่ะ บวกกับ interlude อีก2 track รู้สึกว่าพอฟังเรียงกันแล้วมันแบบมันดีมากเลยค่ะ คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ก็คือสีหลายๆสีค่ะ เหมือนท้องฟ้าหลายๆเฉดสีค่ะ มีตั้งแต่เพลงรักมากๆ แล้วก็เพลงเศร้ามากๆค่ะ เอามารวมกันในอัลบั้มเดียว เพลงหน้าหนาวกำลังจะผ่านก็เล่าถึงคนที่กำลังมีความรัก เล่าถึงช่วงหน้าหนาวเนาะที่อากาศมันกำลังเย็นสบาย แล้วก็เรามีคนรักของเราอยู่ข้างกาย เราได้แชร์ความอบอุ่นให้กันและกัน แล้วเราก็ไม่อยากจะให้ความอบอุ่นนั้นหายไปค่ะ ก็เป็นเพลงคลั่งรักประมาณหนึ่ง ก็เป็นเพลงแรกของเพ้นท์ที่ความรักสมหวังค่ะ ความจริงแล้วชอบร้องเพลงรักนะคะ ชอบที่จะแบบเอาไปร้องให้คนแบบยิ้มตามอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนมากภาพจำคนก็อาจจะมองเพ้นท์เป็นแบบเพลงเศร้าค่ะ พอภาพจำเป็นเพลงเศร้า ก็เลยหยิบภาพจำนั้นมาใส่ในอัลบั้มด้วยเป็นกิมมิคค่ะ ก็คือปกอัลบั้มมันจะเป็นแบบเป็นท้องฟ้ามืดค่ะ พอดึงออกมันจะกลายเป็นท้องฟ้าสดใสค่ะ ก็แบบเหมือนเป็นเพลงเศร้า แต่ความจริงแล้วมันมีเพลงรักซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ งั้นเอาเป็นเพลงเจ้าท้องฟ้าเพลงแรกแล้วกันนะคะ เจ้าท้องฟ้า คิดว่าเป็นเพลงที่หลายๆ คนอาจจะเคยฟังผ่านหูค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับฝน เรากำลังเศร้าแต่ว่าท้องฟ้าที่ฝนกำลังตกก็กำลังร้องไห้เป็นเพื่อนเรา เป็นเพลงให้กำลังใจในระดับหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดใครที่กำลังเศร้าอยู่ได้ฟังก็น่าจะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาค่ะ ต่อไปเป็นเพลงหน้าหนาวกำลังจะผ่านแล้วกันค่ะ มีแฟนคลับคอมเมนต์เอาไว้ค่ะว่าเวลาฟังเพลงนี้เหมือนได้ ผิงไฟในฤดูหนาว <laughs> ซึ่งพออ่านแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอบอุ่นจัง เหมือนได้อยู่ในบรรยากาศหน้าหนาว มันมีลมพัด เข้ามาในจิตใจค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำเพลงนี้ค่ะ เพลงที่ 3 เอาเป็นเพลงแต่งเติมแล้วกันค่ะ ที่ feat กับพี่พีทพิรพลค่ะ Memories Can Wait เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่เพนไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ เป็นเพลง Pop Indie ค่ะ เป็นเพลงแรกด้วยที่ feat กับคนอื่น <laughs> รู้สึกว่าเพลงนี้มันฟังแล้วรู้สึกมหัศจรรย์แบบบอกไม่ถูกค่ะ ด้วยความดนตรีที่มันเยอะมากๆเลย มีดนตรีหลาย layer ค่ะ มีเสียงคนอื่นที่พออยู่ด้วยกันแล้วมัน ลงตัวแบบบอกไม่ถูกค่ะ ก็ไปลองฟังกันดูค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับคนที่กำลังรอใครสักคนมาแต่งเติมสีสันในหัวใจแล้วกันค่ะ ก็ขอฝากด้วยค่ะ เพ้น เป็นสีใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะให้แฟนคลับเป็นเหมือนแบบผืนผ้าใบที่แบบแต่งแต้มสีลงไปค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นหรือว่าใครที่เพิ่งติดตามเพ้นท์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะฝากอัลบั้มเพ้นท์ด้วยอัลบั้มแรกในชีวิตของเพ้นท์เองค่ะ ก็ตั้งใจมากๆในทุกๆเพลงมันจะมีแบบเนื้อหาที่อยากให้ทุกคนลองไปแบบฟังแล้วก็ลองไปอ่านเนื้อเพลงกันที่อยู่ในอัลบั้มมันจะมีรูปภาพตัวละครเล็กๆ ตัวการ์ตูนเล็กๆ ที่เพ้นวาดเอาไว้จากการตีความของเพ้นเองในอัลบั้มด้วยค่ะ ขอฝากเพลงล่าสุดของเพ้นนะคะ หน้าหนาวกำลังจะผ่านค่ะ สามารถฟังได้ในทุกช่องทาง streaming platform ค่ะ แล้วก็ดู MV น่ารักน่ารักกันได้ที่ YouTube ของเพ้นค่ะ paiiinntt ค่ะ แล้วก็ยังมีอีก 10 เพลงนะคะ รวมเพลงหน้าหนาวกำลังจะผ่านเป็น 11 เพลงในอัลบั้มค่ะ ที่รอให้ทุกคนไปฟังอยู่นะคะใน streaming platform แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะจับจองเป็น physical ก็สามารถจับจองได้ในช่องทาง Official ของ kiddorecords ค่ะ ก็จับจองกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาติดตามบทสัมภาษณ์นี้ได้นะคะที่ Music Inspire by MixMagazine ค่ะ บ๊ายบาย เลยเก็บรอยยิ้มของเธอไปฝัน ให้ค่ำคืนนี้มีเพียงแค่เธอ กับฉัน แม้ความเป็นจริงจะไม่สวยงาม แม้เธอจะไม่ได้รักก็ยอม โปรดอยู่กับฉันนานๆหน้าหนาวกำลังจะผ่านไป ภายใต้ฟ้าสีครามเมฆรุ้งค่อยๆจางและจากไป อยู่กับฉันนานๆ